สวัสดีครับผม ครับคลิปนี้ก็มาพบกันอีกคือเก่าครับ กับอีสานบ้านผือน้อยครับช่องอีสานบ้านผือน้อยนะครับ วันนี้ก็สิพาเพื่อนๆ มาเบิ่งพระ เหรียญงามๆอีกคือเก่าครับเช่นเดิมครับ หลวงพ่อรวยเหมือนเดิมครับ คลิปที่แล้วให้เบิ่ง เหรียญ ลงยาผืนขาวขอบสามสีครับ วันนี้จะให้เบิ่ง ขอบไอ้ลงยา ผืนน้ำเงินครับ มื้อนั้นให้เบิ่งองค์สีขาวครับลงยาผืนขาว วันนี้ให้เบิ่ง ลงยาน้ำเงินครับ ลงยาผืนน้ำเงินครับนี่ครับ หลวงพ่อรวย รวยเหลือล้นครับ รวยเหลือล้น นี่ครับ หมายเลขสองหนึ่งแปดครับองค์นี้เลขสามหลักงามๆครับ ชุดกรรมการเหมือนเดิมครับ นี่ครับ เป็นไม้แกะกล่องครับ ครับ กระไหลทองคือเก่าครับเนื้อกระไหลทอง สวยๆงามๆครับ เนื้อกระไหลทองลงยานะครับนะ กระไหลทองลงยากระไหลทองลงยาน้ำเงินครับลงยาผืนน้ำเงิน แล้วก็ขอบสามสีคือเก่าครับ องค์นี้สีลงยาขอบแดงครับแดงเขียว น้ำเงิน นะครับ สวยงามครับ นี่ครับ โอ้ยบ่อยากเอาออกจากถุงครับยัน อยู่ในถุงนี่ครับ เหรียญน้ำเงินครับกระไหลทองลงยาน้ำเงิน สวยงามครับ รวยเรือนล้นครับ ชัดเป๊ะครับ ภาชี อืม นี่ครับความงามของเหรียญครับ ลายสัตว์เป๊ะ ไก่ครับ ไก่นี่ชัดเป๊ะ เนี่ย อยู่ในถุงก็สิ อาจจะอาจสิมั่วๆในจักหน่อยครับ บ่อยากเอาออกจากถุง ส่วนมากสิมีเนื้อกะไหลครับสิเล่นเนื้อกะไหลครับ ส่วนมากสิเล่น เนื้อกะไหลทองครับบ่เนื้อบน เนื้อบน แพงครับสู้ราคาบ่ไหวครับ บ่ทันเพิ่นนำครับเนื้อบนนี่บ่ทัน เล่นเนื้อกลางๆครับ เนื้อกลางๆนี่ก็แพงแล้วครับ อีกจักหน่อยนี่แพง อืม ด้านหลังครับ ชัด ยัน นี่ครับโค้ดอยู่นี่ครับโค้ดรอเรือครับ รุ่นนี้น่าจะเป็นโค้ดรอเรือครับ รวยครับโค้ดรวยโค้ดหลวงพ่อรวยครับ นี่ครับหมายเลขครับ หมายเลขที่อยู่มุมนี้ครับ นี่คือบ่ค่อยชัดอ๋อนี่เลยครับ นี่ครับสองหนึ่งแปดครับ สองหนึ่งแปดเนี่ยครับเอ่อสองหนึ่งแปดชัดเป๊ะแล้วครับเนี่ย ต้องเอียงหามุมไฟมันนี่จักหน่อยครับ พออยู่ในถุงมันสิออกมั่วๆนี่จักหน่อย ถ้าส่องผ่านกล้องวิดีโอนำมันสิเป็นจั่งซี้ครับ บ่คือส่องสดๆครับ นี่ครับความสวยความคมของเหรียญครับ สวยงามครับ อืม สวยครับ กะไหลทองลงยาพื้นพื้นน้ำเงินครับขอบแดงนี่ครับ ขอบแดง หลวงพ่อรวยวัดตะโกครับ รวยเหลือล้น คนล้นวัดครับรุ่นนี้ คนไปหลายมื้อนั้นรุ่นนี้นะครับที่ไปติดโควิดครับ สามหมื่นกว่าคนครับไปตรวจพ้อโควิดก็รุ่นนี้แหละครับนี่ ปิดวัดเลยครับ บ่ทันเปิดอยู่ แต่สิเปิดไวๆนี้นะครับได้ข่าวว่าสิเปิดแล้วครับสิมีรุ่นพระรุ่นใหม่ออกมาอีกครับ รุ่นรวยเก่าๆสิออกมาอีกครับ ไป รุ่นนั้นก็งามครับรุ่นใหม่ก็งาม เหรียญเป็นเหรียญเสมา งามงามครับ กำลังสิออกรุ่นนี้ก็ไตรมาสสองครับ ไตรมาสสองฉายา นี่ครับ พ่อรวยโค้ด ความงามของเหรียญครับ ช่วงนี้ไปถ่ายคลิปข้างนอกบ่ได้ครับ ส่องแต่พระครับ อืม เปิด สนใจก็ทักมานะครับเนาะ แอดไลน์แอดเฟซมาเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ข้างล่างครับ ปล่อยให้เช่าบูชาครับพอได้อยากได้ไปบูไอ้หลวงพ่อรวยไปบูชาไปไว้ใส่ครับ ไปเหลี่ยมกรอบโอ้งามครับ เหลี่ยมกรอบทองนี่งามขนาดเลยครับ ครับ ใครสนใจก็ แอดไลน์แอดเฟซมาด้วยครับเนาะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ข้างล่างครับ ความงามของเหรียญครับสวยงาม มีหอยครับ บ่อยากเอาออกจากถุง มันเก่าครับเดี๋ยวมันสิเก่าครับ เบิ่งนี่ก็ชัดแล้วล่ะครับเนี่ยเบิ่งนี่ก็ เห็นแล้วครับ ความงามของเหรียญครับ นี่ครับหลวงพ่อรวย วางนิ่งๆนะครับ ลงยาขอบแดงงามครับ ออกมูลนิธิครับรุ่นนี้ ออกมูลนิธิหลวงพ่อรวยครับกับมูลนิธิก็อยู่ในวัดนี่แหละครับ เพิ่นสิ สิสร้างหลวงพ่อรวยองค์ใหญ่ครับก็เลยออกครับ ตามที่ข่าวข่าว ที่ฮู้ข่าวมานะครับ ก็สิ สมสมทบทบทุนสร้างไอ้มูลนิธิหลวงพ่อรวยองค์ใหญ่นะครับ คือจั่งใดนี่แหละครับ บ่ทันได้เข้าไปวัดครับช่วงนี้ วัดปิดอยู่ครับ หลวงพ่อรวย ไปก็ไปไหว้หลวงพ่อรวยได้ครับบ่ได้ไป วัดใหญ่ครับวัดใหญ่ คนหลายครับไปโอ้หาหม้องจอดรถบ่ได้ครับ ทางที่ดีขี่มอเตอร์ไซค์ไปครับ รถใหญ่ไปหาหม้องจอดยากครับ ครับความงามครับ ลงยาน้ำเงิน สนใจก็ทักแอด inbox มานะครับเนาะ โอเคแล้วครับ สำหรับ เหรียญนี้ก็ส่ำนี้แล้วครับไปแล้วครับสวัสดีครับผม